เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนยำตายให้ตายหน้าบุญ คนสิย่องว่าหาญสวัสดีครับ พี่น้อง ครับ มื้อนี้มื้อนี้งานเร่งครับงานเร่งมื้อนี้ ครับ หลุมครับฝาหลุมผมเรียบร้อยติดไฟเรียบร้อยครับห้องโถง ห้องโถงครับมีไฟ อ่าส่องสว่างสองดวงดาวไลท์ติดเรียบร้อยครับนะฮะมื้อนี้งานเร่งครับพาเที่ยงพาเที่ยงครับ มาเบิ่งมาเบิ่งนะครับอ่า ครับเฒ่าแก่ครับผมเฒ่าแก่ครับผม นั่น โฟโฟโฟแมนประจำใช้งานครับผม ครับรับหน้าที่ปูกระเบื้องครับมื้อนี้ มีอย่างที่ใส่ใส่เหล้าผู้เดียวครับโฟร์แมนประจำใส่งาน ครับกระเบื้อง อันนี้ งานอ่าบ่ทันได้ปิดจ็อบหรอกครับแต่ว่ามันมื้ออื่นมันมื้อ ฤกษ์งามยามดีเนาะเพิ่นขอขึ้นบ้านเอาฤกษ์เอาชัยก่อนก็สิปิดสิเฮ็ดห้องนี้ให้แล้วครับ อันนี้ผมผมก็เร่งงานอ่า ฝ้าผมเรียบร้อยต่อไปก็สิไป ปล่อยไฟเข้าบ้านครับ จำไฟจำไฟสายเมน ปล่อยกระแสไฟใช้ ในบ้าน ครับผม สวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ลงรองพื้นครับ
ครับลองผืนงานสีครับ กำลังจะเตรียมสถานที่ ครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับทีมงานช่างตั้มทีมช่างใจเกินร้อยสวัสดีครับ